รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนทุกลัคนา โดยรายการดูดวงประจำเดือนนี้นะครับผมจะลงให้ทุกวันที่ 20 ของทุกเดือนหรืออาจจะเร็วกว่าหรือช้ากว่าทุกท่านก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับโดยรายการดวงประจำเดือนเนี่ยนะครับท่านจะได้รับสาระความรู้ถึง 8 เรื่องทีเดียวนะครับ 1 ก็คือเรื่องการเงินนะครับ 2 คือการงาน 3 คือความรัก 4 คือเรื่องสุขภาพ 5 คือเรื่องเลขมงคลโดยเลขมงคลนะครับสำหรับท่านที่ใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนหรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถนำตัวเลขตรงนี้ไปเสี่ยงโชคได้ด้วยนะครับ 6 นะครับจะเป็นเรื่องของการปรับดวงเสริมชะตาให้ท่านนำไปใช้ทำบุญนะครับสร้างบารมีเสริมดวงกันได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ7นะครับก็คือเรื่องฤกษ์มงคลนะครับซึ่งผมเตรียมมาให้ทุกท่านนะครับไว้ดูว่าวันไหนเราจะสวดมนต์คาถานะครับเสริมบารมีตัวเองวันไหนจะจุดเทียนดิถีสุภมงคลนะครับเพื่อที่จะสวดเสริมชะตาหรือวันไหนจะเป็นการปลุกมหายันต่างๆที่ท่านได้บูชากันไปนะครับเพราะว่าฤกษ์ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากโดยเฉพาะท่านที่ได้บูชาอะไรกันไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีฤกษ์ในการปลุกในการสวดทุกเดือนนะครับจะเป็นวันที่ดีมากแล้วเสริมกำลังชะตาบารมีของตัวเองนะครับและ8นะครับก็จะเป็นพิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธินะครับใครที่สนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติในเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านสามารถเข้ามาเรียนกันได้เนื่องจากตอนนี้เนี่ยนะครับ พระอาจารย์พิทุมหาปัญโยนะครับพระอาจารย์ผู้ดูแลถ้ำบัวแดงเนี่ยได้มอบหมายให้ผมนะครับเปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจากถ้ำบัวแดงเลยนะครับสาขากรุงเทพโดยมีผมเนี่ยอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลและถ่ายทอดวิชาต่างๆนะครับให้กับลูกศิษย์ทุกคนเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับนำไปปรับใช้ไปแก้ทุกข์เข้าใจชีวิตตนเองนะครับตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ ภาพรวมในเดือนนี้นะครับเรียกว่ามีเหตุการณ์สำคัญ5เหตุการณ์ และหนึ่งในนั้นเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากนะครับเนื่องจากในเดือนมีนาคมนี้นะครับดาวพระพฤหัสประธานแห่งศุภเคราะห์จะมีการย้ายราศีนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันที่9มีนานะครับดาวพระพุธเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่1ดาวพระพุธจะย้ายราศีเข้าสู่ราศีกุม เหตุการณ์ที่2นะครับวันที่14มีนา ดาวพระอาทิตย์นะครับจะย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนและวันที่19มีนานะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่3คือดาวพระศุกร์จะย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนเช่นกันนะและเหตุการณ์ที่4วันที่26มีนา ดาวพระพุธจะย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกว่าในเดือนมีนาคมนี้ดาวพระพุธจะเดินข้ามไปถึง2ราศีเลยในวันที่26นี้จะย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนอีกนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายวันที่29มีนาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญมากนะครับเพราะว่าดาวพระพฤหัสเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์เรียกว่าจะเป็นประธานฝ่ายดี จะมีการย้ายราศีนะครับย้ายใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ1ปีเลยและจะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆเลยนะครับในวันที่29มีนาพอย้ายปุ๊บเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทบกับทุกลัคนาเลยนะครับกระทบกับทุกลัคนาแต่อันนี้เป็นเดือนมีนานะครับฉะนั้นถ้าจะเกิดผลน่าจะเกิดผลในเมษาเพราะว่าดาวย้ายช่วงปลายเดือนนะครับก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะครับผมจะขอแนะนำให้ท่านรู้จักบรมครูของผมนะครับท่านก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเองครับผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชา3นะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับโดยที่ท่านได้เดินทางมานะครับเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราเนี่ยนะครับได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธานะครับเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะครับและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์นะครับระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยนะครับแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆนะครับถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาสถิตเมถุนมีนาคม 2564 นะครับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีความคิดฉับไว บุคลิกว่องไวกระฉับกระเฉงนะครับเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ดีและก็สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้เป็นอย่างดีนะครับและก็การที่เป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนนู่นนี่ได้ง่ายนะครับบางครั้งอาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่โลเลนะชอบการเปลี่ยนแปลงเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับเพราะเปลี่ยนอะไรบ่อยๆทำอะไรได้ไม่ค่อยนานทำแล้วแป๊บๆก็เปลี่ยนแป๊บๆก็เปลี่ยนนะครับซึ่งบางครั้งก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวไปได้นะครับแต่ความอ่อนไหวเนี่ยก็มีข้อดีก็คือเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยมนะ ดวงในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธตั้งแต่ประมาณกุมภาเป็นต้นมาเลยนะครับดาวพระพุธเนี่ยมีการพักองศาจนถึงกลางเดือนกุมภาเลยพอหลังตรุษจีนมาดาวพระพุธเริ่มเดินหน้านะครับพอเดินหน้าแล้วนะครับ แต่เดินอยู่ในเรือนมรณะ พอมีนาปุ๊บวันที่9มีนาดาวพระพุธย้ายจากมรณะเข้าสู่สุภะเนี่ยนะครับเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ย จะโล่งใจสบายใจ นะเหมือนปลดล็อกชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีความชัดเจนขึ้นจากเดิมที่มีความกังวลมีความไม่มั่นใจยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนแต่พอตั้งแต่9มีนาเป็นต้นไป สบายใจขึ้นปลดล็อกมากขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือพระจันทร์นะพระจันทร์เนี่ยก็เดินอยู่นี่ในภพปุตตะแต่พระจันทร์เขาเดินเร็วไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังมีดาวพระศุกร์ที่เข้ามาส่งผลด้วยนะครับในเดือน มีนาคมนี้นะครับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยการเงินเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มีเงินไหลเข้ามาแบบมากมายแล้วจนเหลือเก็บนะครับแต่เงินก็ไม่ขาดมือเข้ามาใช้ไปเข้ามาใช้ไปมีโอกาสได้ใช้ตามประสงค์นะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนพระศุกร์ก็ยังอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ร่วมพระพุธด้วยฉะนั้นมีโอกาสได้ใช้จ่ายตามประสงค์แต่ใช้จ่ายไปแล้ว ถ้ายังไม่เหลือเก็บก็ไม่เป็นไรนะแต่เราได้ตามความประสงค์ของเรานะครับและพระศุกร์ก็จะเสิร์ชอีกครั้งเป็นมหาอุดในเรื่องการงานฉะนั้นบางคนอาจจะลงทุนบางคนอาจจะถึงเวลาที่จะปรับเปลี่ยนอะไรในงานของตัวเองซื้ออุปกรณ์อะไรมาเสริมจัดการอะไรให้มันดีขึ้นนะครับฉะนั้นในภาพรวมการเงินก็ยังดีอยู่นะครับแต่ใครที่สนใจเรื่องเสี่ยงโชคเดือนนี้ก็ต้องเพลาๆลงบ้างนะต้องเพลาๆลงก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งไป ลงทุนอะไรที่มันมากมายอย่างเงี้ยนะครับนะเสี่ยงโชคมากมายมันมีโอกาสเสียได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของโชคลาภยังไม่โดดเด่นมากนักนะครับในเรื่องของการงานนะครับ เจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับก็คือดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสเนี่ยปลายเดือนจะมีการย้ายราศีนะครับมีการย้ายราศีนะครับจะมีความโดดเด่นมากจากช่วงเวลาของชีวิตที่ บางคนขึ้นขึ้นลงลงมานานนะครับหลังจากวันที่ 29 มีนาเป็นต้นไปเนี่ยครับ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเปลี่ยนไปในทิศทางใหม่ในเดือนนี้นะครับการงานเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุนนะครับหรือต้องการลงทุนใหม่ก็มีโอกาสดีๆมากมายนะใครที่เล่นหุ้นนะครับใครที่ชอบเรื่องเล่นหุ้นใครที่ชอบเรื่องการลงทุนอย่างนี้ครับสามารถทำได้ในเดือนนี้นะครับแต่ลักษณะของการลงทุนให้ทำอย่างนี้เช่นสมมติถ้าเราจะไปซื้อหุ้นธุรกิจหลัก นะ และมันมีธุรกิจที่ต่อเนื่องจากธุรกิจหลักให้ท่านไปซื้อธุรกิจที่ต่อเนื่อง นะครับมันจะช่วยได้อย่างนี้เช่นสมมตินะ ธุรกิจออนไลน์ ค้าขายดี ออนไลน์ขายดีนะ อะไรมันต่อเนื่องไปอีกเช่นธุรกิจกล่อง ธุรกิจขนส่ง อย่างนี้นะครับแต่ท่านถ้าจะลงทุนก็ไปลงทุนธุรกิจที่ต่อเนื่องเช่นไปลงทุนที่ธุรกิจกล่องหรือธุรกิจขนส่งแทนอย่างนี้นะครับนี่คือลักษณะของชาวลัคนาสถิตเมถุนในเดือนมีนา
เมื่อเข้าช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ อย่าลืมกดที่ playlist และสามารถเลือกรับชมรายการต่างๆ ตามหัวข้อได้เลยครับ
เรื่องของความรักนะครับความรักเนี่ยครับเจ้าเรือนความรักนะครับก็คือเจ้าเรือนความรักนะครับคือดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสตอนนี้อยู่ในตำแหน่งมรณะ แต่เป็นนิจนะแล้วก็ร่วมกับพระเสาร์ด้วยนะฉะนั้นหลายท่านนะครับอาจจะเนี่ยได้แต่งงานกันมานะครับหรือมีตกลงคบกันใหม่ๆอะไรเงี้ยนะเนี่ยแล้วในเดือนนี้ดาวพระพฤหัสก็จะย้ายราศีนะครับย้ายราศีไปอยู่ในเรือนสุภะฉะนั้นความรักเนี่ยเปรียบเสมือนแรงกายแรงใจให้กับตัวเองนะเวลาเราทุกข์ใจไม่สบายใจก็ปรึกษาคนรักได้สบายเลยคนมีคู่นะก็เกื้อกูลดวงชะตากันดีนะครับส่วนคนที่ไม่มีคู่นะครับเดือนนี้ท่านขยันเช็คเรตติ้งหน่อยใช้การเดินทางนะใช้การเดินทางไปหาเพื่อนไปนู่นไปที่มีโอกาสได้พบเจอนะครับเพราะว่าในความรักในเดือนมีนาคมนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะก็พากันไปเที่ยวนะไปคุย ไปดูสถานที่ใหม่ๆไปกินข้าวอะไรต่างๆมันจะช่วยเกื้อกูลดวงชะตาในเรื่องของความรักนะครับสุขภาพนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคผิวหนังผื่นคันนะครับหรือแมลงสัตว์กัดต่อยแมลงตัวนิดเดียวกัดแล้วแพ้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังกันเอาไว้ เลขมงคลนะครับผมเตรียมเอาไว้ให้ท่านใช้ตลอดทั้งเดือนเลยเป็นความมงคลแก่ตนเองส่วนใครที่ชอบเรื่องโชคลาภอยากนำไปเสี่ยงโชคท่านสามารถนำตัวเลขตรงนี้นะครับไปเสี่ยงโชคร่วมได้แต่ต้องไปดูรายการในช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภโดยเฉพาะนะครับท่านสามารถเข้าไปแล้วไปกดที่ playlist ไปดูหมวดโชคลาภนะครับมีวิเคราะห์ดวงดาวมีวงล้อเสี่ยงทายและนำเลขไปผสมกันได้ตัวเลขนะครับ9 4 6 5ระหว่าง 3 ปรับดวงเสริมชะตานะครับสำหรับชาวเมถุนในเดือนมีนาคมนี้นะครับให้ท่านทำอย่างนี้นะครับเป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลย ทำบุญแบบฉับพลันทันใด ถ้าได้ยินเรื่องบุญที่ไหนเห็นข่าวบุญอะไร ทำทันทีแบบไม่ต้องคิดนะไม่ต้องคิดเลยนะมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากทำ10 บาท20 บาทโอน10 บาท20 บาทได้หมดนะไม่ต้องไปคิดมากแต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ทำแบบฉับพลันทันใดตรงนี้จะเป็นแรงเกื้อหนุนเกื้อกูลดวงชะตานะครับทำให้ท่านมีความเป็นมงคลตลอดทั้งเดือนได้ครับ
ฤกษ์มงคลสำหรับเดือนมีนา 2564 นะครับ
ผมให้ไว้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนรวมไปถึงท่านที่อยากจะไปสวดมนต์คาถานะครับเพราะว่าใครที่ติดตามผมมานานจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าการสวดมนต์เนี่ยจะมีอยู่3แบบ แบบที่เรียกว่าเป็นบทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าแบบที่เรียกว่าเป็นบทสาธยายธรรมนะครับและแบบที่3เรียกว่าเป็นมนต์คาถาฤกษ์ที่ผมให้นี้นะครับ ให้สวดมนต์คาถานะครับมนต์คาถาเป็นลักษณะประโยคคำสั่งนะใครที่อยากจะแก้ไขชีวิตแก้ทุกข์ทันทีต้องใช้มนต์คาถานะครับสวดเสริมชะตาอย่างเนี้ยจะแก้ได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามันเป็นประโยคคำสั่งอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดที่มี มหายันมนตาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมหายันมนตาเก้านะมหายันปักษาสวรรค์มหายันนะมั่งคั่งอย่างเงี้ยนะครับท่านก็สวดตามวันเวลาที่ผมให้ รวมถึงการจุดเทียนดิถีสุภาพมงคลนะครับท่านจุดและสวดให้หมดเล่มนะครับในเทียนตัวนี้นะเพราะในเทียนเนี่ยจะมียันอยู่ด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าเป็นเทียนเปล่าๆนะเป็นเทียนเสกมียันอยู่ข้างในฉะนั้นท่านสวดตามวันเวลาที่ผมบอกนะครับส่วนแผ่นทองบูชาดวงชะตานะครับก็นำมาประกบไว้ตรงกลางมือแล้วก็สวดไปด้วยนะครับวันแรกนะครับคือวันที่ 11 วันที่ 2 คือ 20 วันที่ 3 คือ 25 และวันที่ 4 คือ 27 นะครับโดย 4 วันนี้ท่านก็ไปเตรียมทุกอย่างนะจะเตรียมพานดอกไม้ธูปเทียนนะครับได้เลยนะครับหันวัตถุมงคลต่างๆไปทางทิศใต้นะครับและก็สวดได้เลยพิธีรับสิทธิ์ประจำเดือนมีนา 2564 นะครับจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 22 มีนานะครับเวลา 20 นาฬิกา ท่านใดที่จะมานะครับท่านเตรียม ธูปเทียนแพ นะครับธูปเทียนแพนะครับพวงมาลัย1พวงนะแล้วก็น้อมจิตเตรียมตัวมาเลยนะ 20 นาฬิกานะครับจะทำพิธีรับสิทธิ์เมื่อทำพิธีรับสิทธิ์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ทีมงานก็จะดึงท่านเข้ากลุ่มนะครับเพื่อไปเรียนสมาธิปฏิบัติต่างๆนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็จะถ่ายทอดนะสิ่งที่ผมได้เรียนจากบรมครูหลวงปู่เทียบหลวงอุดรพระอาจารย์ปินทุมหาปัญโยนะครับก็จะถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ฝึกฝนนะฝึกฝนเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีปัญญานะครับแก้ทุกข์และเข้าใจชีวิตของตนเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับและได้ให้คำติชมต่างๆนะครับพวกเรานะครับทีมงานของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับให้รายการของเราเนี่ยมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กันมากขึ้นนะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตาม คำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับรวมไปถึงท่านที่อยากพูดคุยกับผมนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่กลุ่ม Line Square เผื่อใครสนใจอยากจะสอบถามการเดินทางไปถ้ำบัวแดงจะสอบถามเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับผมสามารถให้ความรู้และถ่ายทอดให้ได้ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดที่ลิงก์และเข้าไปได้เลยแล้วก็ใส่หน้าตัวเองไปพูดคุยกันนะครับส่วนท่านที่อยากจะชมรายการต่างๆนะครับผมแนะนำรายการในช่องเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับท่านเข้ามาแล้วไปกดที่ปุ่ม playlist นะครับแล้วก็เลือกหมวดที่ท่านสนใจได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวดดวงนะครับก็จะมีดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับ ดวงดีเกรด A ประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับท่านดูได้ใครที่สนใจเรื่องโชคลาภนะครับมันก็จะมีหมวดโชคลาภนะครับก็มีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับหรือใครที่อยาก คุยเรื่องธรรมะก็จะมีหมวดธรรมะธรรมนิมิตอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีสิ่งที่ผมสอนเกี่ยวกับธรรมะปฏิบัติต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยรวมไปถึงใครอยากพูดคุยมีเนื้อหาสาระโหราศาสตร์เนื้อหาสาระโลกทิพย์มีหลากหลายรูปแบบนะครับท่านก็เลือกหมวดคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับและในท้ายคลิปนี้นะครับท่านสามารถกดปุ่มวงกลมนะครับที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับกดติดตามที่ตรงนี้ได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ